สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Feed and Grow เรามาต่อกันเลย ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ และซื้อปลาต้องเก็บหอมรอมริบนะครับ <laughs> โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าตามหาอาหารที่เราต้องการแล้วกันนะครับ เจอปลาตัวเล็กเจอปลาตัวเล็กอันละมาครับครับครับเฮ้ยไม่โดนปะโถเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ฮะ ปลาชักกระตุกไอ้ปลาชักกระตุกไม่ได้นี่แกเป็นอะไร คือแบบ นี่ปลาหรือไก่เนี่ยเฮ้ยโอเคเฮ้ยอย่ามาครับเฮ้ยสงสัยวันนี้คงไม่ได้กินอะไรละมั้งอะไรเดี๋ยวเอาปากกาลังก่อนเอ๊ะเปรียบกับพี่เป็นแค่คอนไม้เอ๊ะมีอะไรอยู่ใต้ไม้ไหมไม่มีครับโอ้ นี่ฮะเจอแล้วฮะเจอแล้วฮะ เจอปิรันย่าฮะเอ้ยเจอแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวแย่งกันดิเอ้ย เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับเขากำลังว่าอยู่ผมเฮ้ยจะมาครับผมโอ้ และผมก็เจอกุ้งมาเจอกุ้งเจอกุ้งกัดกุ้งครับกัดกุ้งผมกับกุ้งสู้ แก มาช้า โอ้ยพวกแกมาช้าเกินไป นี่เราต้องเก็บปะการังแถวเนี่ยสาหร่ายแล้วเนี่ยครับ กินให้เติบใหญ่นะครับว้ากำลังอยู่เฉยๆมาทำไม กับในใครก่อนแล้วนั่นนะ ตัวนี้ตัวนี้เด็กๆมาเด็กๆมาเอาเลยเด็กๆรู้มัน อะไรเด็กๆดีมากแย่งกินเด็กๆเฮ้ยพวกเราเป็นคนกัดพวกเราต้องได้กินนะ ที่ฉันกัดคนเดียวแกมาได้กินตอนไหนวะเนี่ยฮะคิดว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เหรอฮะเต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 อาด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 าเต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  เตเต ให้เจอซากเนื้อซากเนื้อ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 ซากเนื้อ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  เฮ้ยเฮ้ยชิ้นเนื้อผมครับคุณผู้ชม ชิ้นเนื้อของฉัน ชิ้นเนื้อของฉันท่าทางไม่ปลอดภัย ของรักของห่วงของซื้อของขายอย่ามาแตะนะป่าไปเฮ้ยไม่ชอบเลยนะอยาก ตอนนี้เราเป็นหนูไปแล้วนะครับพยายามอย่าสดนะครับอย่าสดนะครับเหมือนเจอปิรันย่าครับเหมือนมันมาเป็นฝูงเลยพวกนี้เฮ้ยเจอซากปิรันย่ากัดเลย <laughs> นี่ซากของเราหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยเราต้องสอยปิรันย่าครับต้องค่อยๆสอยปิรันย่าเอาตั้งแต่ หางแถวเลยหางแถวหางแถวปิรันย่า <laughs> สอยหางแถวปิรันย่าครับโอ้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 กินผิดกินผิดกิน <laughs> มันเก่งแต่พวกจริงๆเฮ้ยอยากได้ปลาดุกจริงๆเลยเนี่ยดุกดิกกระดุกดิก เฮ้ยผมไม่อยากเป็นปลาก็เพราะอย่างเงี้ยอยากจะหลุดพ้นจากเป็นปลากลายเป็นคนไงงั้นน้องก็ต้องเลิกทำชั่วได้ผมจะเลิกทำชั่วเอ้ยปลาดุกตัวนี้นี่มันนิสัยดีจริงๆครับเป็นมิตรกับรอบข้าง ดูสิน่ารักจริงๆเลยปลาดุกตัวนี้ไหนขอกัดหางหน่อยแป๊บนึงนะครับขอกัดหางนะครับปลาดุกปลาดุกกดท้องครับปลาดุกกดท้องนะครับกดท้องนะครับกดท้องกบกบกบกดกบกบกบเฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยปลาดุก ปลาดุกครับกัดปลาดุกไม่ปล่อยครับกัดปลาดุกแล้วไอ้กัดปลาดุกกูแหลบเรียบร้อย เฮ้ยเหมือนผมจะเจอตัวพ่อของปิรันย่าเฮ้ยท่านพ่อมาเลยลูกมาเลยลูกท่านพ่อท่านพ่อกัดมาเลยท่านพ่อเอาเลยท่านพ่อท่านด้วยนั่นแหละท่านพ่อ แย่งทอด แย่งท่านพ่อโดดท่านพ่อท่านพ่อไปเลยครับท่านพ่อสู้ๆท่านพ่อสู้ๆท่านพ่อสู้ๆดูดชิ้นใหญ่โอ้โหแววสาวแล้วครับท่านพ่อผมจะใหญ่เท่าพ่อแล้วครับลูกไม่มีใครใหญ่เกินกว่าพ่อแล้ว แน่ใจเลยผมใหญ่ให้ดูแล้วกันนะพ่อนะเอาครับตอนนี้เราพ่อดูดให้พ่อดูดเก่งจังเอาละครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาเป็นไปอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะไม่เสี่ยงตัวเอง ไปเจออะไรที่มันทำให้เราตายง่ายๆแล้วครับเราจะกินตั้งแต่ปลาเล็กก่อนครับคุณผู้ชมครับ นี่กัดแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับนี่ เจอปิรันย่าครับเจอปิรันย่าครับคุณผู้ชมครับผมเจอปิรันย่าหนีทำไมฮะ อย่าทำผมเลยครับแก แก เรียบร้อยโอ้โหปิรันย่าสุดยอดครับเฮ้ยจัดการตัวเดียวได้นะแต่อย่าให้มาเยอะมาเยอะนี่วิ่งเลยละครับผม ปิรันย่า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 โอ้ยปีปลาดุกปีปลาดุกโอ้โหปลาดุกโอ้โหพี่ทำไมใกล้ชิดกันจังเลยนะโอ้ยปลาดุกระหว่างโบเรกกับปลาดุกครับเหมือนกำลังจะไฟกันครับเหมือนเขากำลังจะไฟกันโอ้โหเอ็ดนี่ก็ตามผมมาจริงๆเลยมันตามผมมาครับมันจะสอยผมไม่ได้เดี๋ยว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 โอ้โหตกใจนึกว่าโบเร็กซ์ ย้ายที่ครับย้ายที่ครับ เฮ้ยเจ้าโอ้โหโอ้โหเอ้ยติดหินเอ้ยโอ้โห โอ้ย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 โดนลุมโอ้โดนลุมโดนลุมโอ้ยไปเลยโอ้ ดูโอ้โหกลายเป็นศพละเป็นชิ้นละ โอ้อยากเป็นปลาดุกมากเลยจะได้เป็นปลาดุกไปเนี่ยแต่อยากจะหลุดพ้นนะไม่ทำกรรมแล้วจะเป็นคนแทน <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ลุงเพียงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Feed And Grow ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะฮะแล้วอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมนะครับบ๊ายบายครับเย้
You see right through my naked eye, and we can't just waste it. 'Cause I wouldn't stop to wonder why. There's a million reasons you.